มาครับคุณผู้ชม Yaris สีเทาดำแฮชแบ็กห้าประตูอีกแล้วครับ ด้านหลังเป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding ด้วยสำหรับไฟท้ายนะครับ ถ้าถามว่าคุณบิว คันไหนไมล์น้อยสุดในบริษัทรถยนต์พี่ครับ คันนี้เลย ไมล์ หมื่นหนึ่งพัน โลครับ กับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี ยี่สิบ พี่ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เอาเลขไมล์ หมื่นหนึ่งพัน อ่า หมื่นหนึ่งพัน โลไปใช้ และพี่ครับ ฟรีดาวน์เอาไปผ่อน หกพันเจ็ดร้อย บาท ถูกไหมไมล์น้อยจริงนะครับ ถ้าสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบ ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าเดิมทั้งคัน หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิม ทุกซอกทุกมุม ให้เห็นกันแบบจะๆว่าเดิมขนาดไหน ตามไปรับชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับบิวยาริสมือสองนะครับอยู่กันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะครับผมได้รีวิวตัว Yaris Hatchback ห้าประตูเนี่ยที่เป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าตาเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกันนะครับแต่เปลี่ยนในส่วนของกันชนด้านหน้ามานิดหน่อยนะครับไอส่วนของตัวปียี่สิบสองนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคันนะครับเมื่อวานเนี่ยผมต้องบอกว่าปียี่สิบสองที่ไมล์น้อยที่สุดและราคารถถูกที่สุดนะครับแต่วันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมถามหาผมว่าคุณบิว Yaris Hatchback ห้าประตูอ่ะ คันไหนที่ไมล์น้อยที่สุด ผมบอกได้เลยคำเดียวว่าคันนี้ครับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับกับรถปียี่สิบนะครับใช้งานน้อยมากเรากำลังอยู่กับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบ ครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลแล้วราคาเนี่ยไม่แรงด้วยเพราะว่าเป็นรถปียี่สิบคุณผู้ชมเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังมองหารถราคาแบบว่าประหยัดประหยัดผ่อนสบายๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแล้วได้รถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆไปใช้นะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลราคาครับแจ้งไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะได้ไปดูรถกันนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สี่ปีนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆมีประวัติเครดิตดีนะครับก็เอาไปเลยครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีให้นะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับในกลุ่มทุกอาชีพเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยถ้าจะเอาที่แบบง่ายที่สุดคืออาชีพไหนครับข้าราชการครับรัฐวิสาหกิจครับพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมครับจะได้สิทธิ์อย่างแรกเลยคือแบบไม่ต้องมีเครดิตก็เอาไปเลยครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ได้ถ้าเป็นกลุ่มอื่นล่ะได้ไหมกลุ่มอื่นก็ได้ครับแต่ต้องมาคุยกันในเรื่องของว่าพี่ทำงานอะไรอยู่นะเครดิตพี่เป็นยังไงนะอ่ะเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่าเอารถไมล์น้อยๆไปใช้เรทผ่อนแบบผ่อนสบายๆเดี๋ยวนี้มอไซค์ผ่อนกัน สองถึงสามพัน บาทแล้วนะอันนี้ขยับเพิ่มมาอีกเท่านึงเอารถดีๆไปขับเลยนะครับขับไปอีกสิบปียี่สิบปีสบายๆสำหรับ Toyota Yaris นะครับทนทานอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรากันเรามาดูสภาพรถดีกว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับโครงสร้างเดี๋ยวจะเน้นไปที่โครงสร้างนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันแหละสำหรับปียี่สิบเอ็ดกับปียี่สิบสองนะครับคล้ายๆกันจะแตกต่างกันที่กันชนด้านหน้านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนมาจากโฉมเดิมและโฉมเดิมจะเป็นพวกตัวเนี้ยปีสิบเก้า ยี่สิบสีขาวหลังคาดำตรงเนี้ยคุณผู้ชม จะเป็นเครื่องยนต์แปดสิบสองแรงม้านะรหัสเครื่องยนต์เนี่ยเป็น สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะครับเป็น เก้าสิบสอง แรงม้าเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับอัพเครื่องยนต์มาจาก แปดสิบหก แรงม้า เพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนมากขึ้นที่ใช้งานนะครับ feedback มาบอกว่าอืดมาก เขาก็เลยปรับเครื่องยนต์ขึ้นเป็น เก้าสิบสอง แรงม้าเรียบร้อยแล้วตามที่ผมแจ้งไปแทบจะทุกคลิปเลยนะครับอ่ะไฟหน้าจะได้เป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟสูงไฟต่ำจะเป็น แอล อี ดี หมดเลย ไฟหรี่ Daytime Running Light ก็เป็น แอล อี ดี แบบ Line Guiding จะมีอย่างเดียวที่ไม่ได้เป็น แอล อี ดี ก็คือหลอดไฟเลี้ยวครับนี่หลอดไฟเลี้ยวที่เป็นฮาโลเจนนะครับที่เหลือจะเป็น แอล อี ดี หมดทั้งเส้นเลยนะครับก็สวยๆฮะเดิมๆฝากระโปรงคันนี้คุณผู้ชมฝากระโปรงไม่เคยขยับหัวน็อตนะครับฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้าคานซ้ายขวานะครับคานกลางหัวน็อตฝากระโปรงเบ้าโช้คเดิมทั้งคันกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล รถปียี่สิบผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย คุ้มมากนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้น่าอ่าถ้าเกิดว่าเข้าฝั่งซ้ายน่าจะมืดละนะครับอ่ะมาดูล้อฝั่งนี้นะครับล้อเนี่ยแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็น two-tone ปัดเงานะลายนี้เลยดิสเบรกเป็นคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วเสริมแรงเบรก วี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะช่วยออกตัวบนทางลาดชันมีให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรี Traction Control หรือ วี เอส ซี มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูเบ้าโช้คซุ้มล้อคุณผู้ชมความสดใสนะครับมืดไหมอ่ะพอเห็นอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายดีกว่า นะสักครู่คุณผู้ชมนะผมเอาไฟฉายเปิดให้ นะครับอ่ะนะครับนี่ นะเดิมๆมองเห็นไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ อ่ะพอเห็นนะ ขยับก่อนอ่ะโอเคนะครับนี่ ความสดใสคุณผู้ชมครับเบ้าโช้คฮะ mark สีโรงงานครับนี่ฮะเหล็กนะคุณผู้ชมดูไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเนี่ยเหล็กเม็ดอาร์ครอย mark รอยสีต่างๆนะครับเดิมๆกริบกริบเลยคุณผู้ชมสวยมากนะโครงสร้างของตัวรถนะครับก็เดิมๆเลยฮะจากป้ายแดงนะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยเสมอกันนะครับไม่มีแบบว่าโดนแกะโดนแงะอะไรออกมานะครับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลคุณผู้ชมนะสวยงามมากสำหรับคันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับแก้มเดิมๆไล่เคาะได้นะครับเหลี่ยมสันประตูต่างๆเดิมๆหมดเลยเดี๋ยวผมพาไล่ไปทีละจุดนะครับเดี๋ยวเริ่มจากประตูฝั่งขวากันเลยแล้วกันนะครับไล่ไปดูเลยนะโครงสร้างต่างๆแล้วเดี๋ยวภายในเนี่ยมาไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งในเรื่องของสเปคออปชั่นฟังก์ชันนะครับภายในเบาะมันก็จะเป็นเบาะผ้าเอ้ยขออภัยเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับก็กิ๊บเลยคุณผู้ชมเบาะหนังแบบแน่นๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเวลาออกรถจริงๆนะครับผมสปากันให้อีกรอบหนึ่งนะครับฆ่าเชื้อกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะกิ๊บกว่าเดิมไปอีกล้างขัดสีสปาภายในเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมกับต่อภาษีพรบให้นับหนึ่งตั้งแต่เพชรยนต์ไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็แบบสบายใจได้เลยนะครับในเรื่องของบริการหลังการขายหัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับขยับลงมาด้านล่างครับ อ่าสติกเกอร์ในเรื่องของ อ่าลมยางนะสติกเกอร์ไม่เคยโดนแกะโดนแงะหัวน็อตเสาบีเดิมๆนะครับโครงสร้างครับขยับขึ้นมานิดนึงนะ อ่านี่ประตูนะครับแกะออกมา เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆ นะครับคมๆกลมๆทุกเม็ดแบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับในเรื่องของประตูฝั่งขวาด้านคนขับนะฮะทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านหลังเนี่ยดูยังไงเดิมไม่เดิมนะครับรถเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มเลยไฟท้ายนะฮะจะเป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding นะครับท้ายก็สวยๆนะสำหรับรถยาริสโฉมนี้นะครับ กันชนด้านท้ายเนี่ยเขาจะมี diffuser ด้านหลังมาให้นะไอตัวดำๆเนี่ยเขาเรียก diffuser นะครับก็ถือว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมมันหล่ออยู่แล้วนะครับหรือว่าใครจะไปติดสเกิร์ตด้านข้างมาเพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับเขาก็นิยมไปทำกันนะมันก็จะหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเบาะด้านหลังแน่นๆนะแทบจะไม่เคยใช้งานเลยรถแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับด้านบนครับก็จะเป็นในส่วนของหลังคานะไม่มีรอยเจิมนะครับหลังคาเป็นหลังคาสีเทานะครับไม่มีรอยเจิมนะครับอ่ะด้านข้างรอยคีบระบบโรงงานนะฮะมีให้คุณมีให้ดูมีให้เห็นนะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปก็คืออะไรรอยคีบระบบโรงงานเนี่ยคือรอยคีบ robot โรงงานคีบตัวถังไปจุ่มสีแล้วมันจะทิ้งรอยนี้ไว้ถ้าไม่มีรถทำสีมาแน่นอนนะครับตรงนี้ก็ต้องแจ้งไว้แบบนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเรียงตัวสวยๆลากยาวขึ้นไป นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลย อ่ะดูด้านบน นะครับดูกับผมนะครับดูให้มันเหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพื่อความสบายใจผมจะงัดแงะแบบนี้แหละทุกคลิปเลยนะครับถ้าชอบฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้สำหรับช่องยาริสมือสองนะครับเพราะว่าผมจะรวบรวมนะครับยาริสทั้งบริษัทเพชรยนต์เนี่ยนะครับไว้ในช่องนี้นะครับอัปเดตให้ดูทุกวันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นยาริสอย่างคันนี้ตัวคอสนะครับเพิ่งจะมีเข้ามาใหม่นะคอสตัว high ตัวท็อปสุดก็มีเหมือนกันสีขาวหลังคาดำนะครับตัวอ่ายาริสคอสนะครับก็มีให้ดูนะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูในช่องเรื่อยๆเลยนะกดติดตามไว้นะครับช่องคลิปที่ผมลงทุกวันเนี่ยมันจะเด้งไปแจ้งเตือนพี่นะคันไหนที่แบบว่าพี่ดูแล้วเอ้ยถูกใจอ่ะอาจจะเป็นสีขาวสีแดงอะไรก็ว่าไปที่พี่ถูกใจอ่ะเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาให้พี่ดูนะครับอ่ะดูต่อนะไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding นะครับโลโก้ Toyota โลโก้ Yaris ติดตั้งอยู่ครบถ้วนครับกล้องมองหลังมีมาให้ฮะนี่มีกล้องมองหลังให้นะครับกระจกหลังไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับก็มีให้ครบหมดเลยนะครับเปิดท้ายขึ้นมาดูโครงสร้าง นี่นะครับหัวน็อต ฝากระโปรงท้ายเดิมๆคุณผู้ชมไม่เคยขยับเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คสามเม็ดเรียงสวยๆแบบนี้นะครับร่องรางน้ำนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงตัวมาเลยยาวมาสวยๆนะครับสีผิวพรรณไม่เป็นเปลือกส้มนะครับแล้วก็ไฟท้ายไทโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงไทโคยโตะก็เป็นโรงงานผลิต part อะไหล่ของป้ายแดงนั่นเองนะครับก็แจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วตรงนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามมาอยู่นะครับน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับผมรีวิวไว้ให้ดูละเอียดเพราะว่าพี่ๆบางคนอยู่อยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่สะดวกเข้ามาดูรถบ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้ผมก็ต้องรีวิวให้แบบว่าเห็นเหมือนกับว่าพี่ๆเขามาดูรถเองนะครับมันอาจจะนานนิดนึงนะมันอาจจะเบื่อนิดนึงหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าพี่อ่ะคิดจะซื้อรถจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าพี่อยากดูละเอียดละเอียดอยู่แล้วนะครับเพราะไม่งั้นพี่ดูแค่รูปอย่างเงี้ยผมส่งแค่รูปไปดูพี่ตัดสินใจได้เลยพี่ก็ไม่เห็นรถอยู่ดี โดนชนมาบ้างเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่ะพูดตรงๆถูกไหมพี่อันนี้ผมถ่ายให้พี่ดูละเอียดพี่เชื่อสิพี่ดูจบอะพี่เคลียร์ตัวเองได้เลยว่าชอบไม่ชอบซื้อไม่ซื้อนะครับเครื่องมือแม่แรงชุดปะยางฉุกเฉินมีให้ครบหมดเลยตัวยางอะไหล่จะไม่มีแล้วสำหรับยาริสนะครับแผงตั้งท้ายด้านหลังฝั่งขวานะครับนี่รอย อ่าซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับเดิมๆแผ่นแดมครับอยู่ครบถ้วนนะครับอาจจะมีเงามืดนิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ก็ยังเห็นอยู่นะเพราะว่าหลักๆจะให้ดูซีลทางมะพร้าวนะฮะสีขาวมันก็เห็นสว่างตามาอยู่แล้วนะครับถ้าไอซีลทางมะพร้าวพวกนี้คุณผู้ชมมันเป็นสีเดียวกับตัวถังรถเมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามันโดนพ่นสีทำสีมานะก็ไม่แนะนำแบบนั้นนะครับก็แล้วแต่ละว่าใครจะไปซื้อแบบนั้นก็ เงินพี่นะอ่าใช่เงินพี่พี่อาจจะมองว่ามันถูกกว่าคุณบิวมันถูกกว่าสี่ห้าหมื่นบาทนะครับแต่รถมันไม่เดิมอ่ะพี่ใช้แล้วพี่สบายใจไหมอ่ะถ้าพี่ใช้สบายใจโอเคผมไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าพี่อยากได้เดิมๆพี่ใช้ยาวๆไม่ต้องมีข้อกังขาอะไรในใจพี่นะครับใช้ไปอีกสิบยี่สิบปีเนี่ยสบายๆนะครับกับกับเงินหลักหมื่นนะพี่บางทีต่างกัน สองหมื่นเงี้ยอ่ะผมพูดตรงๆนะครับเกรดรถเนี่ยต่างกัน สองสามหมื่นเงี้ยแต่แลกแบบว่าความสบายใจพี่อ่ะมันแลกกันไม่ได้เลยนะพี่นะอ่ะประมาณนี้ฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่เดิมๆลากยาวแบบนี้ อ่าสวยๆรถทุกคันเกรด A นะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับตรวจอ่าตรวจโดยบริษัท อ่าเขาเรียกว่า third party เป็นบริษัทด้านนอกนะครับธนาคารเนี่ยส่งมาตรวจจำพวก Apple Auction นะคาซัมพวกนี้นะครับก็จะมาตรวจรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับมีใบ cer ตัวรถออกให้การันตีห้าดาวเกรด A นะครับอ่ะแกะให้ดูโครงสร้าง นี่นะครับหัวนงหัวน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับ อ่านะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ารถเดิมไหมนะสวยไหมนะครับถูกใจหรือเปล่ากับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วสำหรับ Toyota Yaris นะครับไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่นะครับเอามาแบบรวมๆกันนะนะคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล ถัดไปก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บ้าง หนึ่งหมื่นแปดพัน บ้างก็แล้วแต่กันไปนะครับก็มีให้ดูนะใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมานะครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะไปไวนะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แรงด้วย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครอยคีบระบบโรงงานเดิมๆครับเดิมๆหมดเลยนะครับอ่ะเคลียร์ฝั่งนี้เบาะด้านหลังแน่นๆนะเดี๋ยวมาดูประตูฝั่งฝั่งซ้ายกันนะครับ อ่ะกระจกบานแท้โตโยต้าทุกบานนะครับนี่หัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะครับขยับลงมาด้านล่างครับที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องดูแผ่นเพจรถครับ อันดับแรกจริงๆที่ที่จะต้องดูเลยคือแผ่นเพจนะครับมีเพจหรือเปล่ารถถ้าไม่มีเพจโดนแกะทำไมมันถึงแกะล่ะนะไปตั้งคำถามกันได้เลยนะครับอ่ะก็ว่ากันไปอันนี้เพจเดิมๆไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับเดิมๆหมดเลย ประมาณนี้นะครับภายในสวยๆกิ๊บๆอ่านะผมเชื่อว่าพี่ๆดูถึงขนาดนี้แล้วตัดสินใจได้แน่นอนนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะรถสวยๆยาริสทุกคันไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูหรือว่าจะเป็น เอ ที เดี๋ยวผมรวมไว้ให้ในช่องนี้ทั้งหมดเลยของบริษัทเพชรยนต์นะครับพี่จะได้ดูที่เดียวแบบจุใจไปเลยนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็บิววีออสมือสองนะอีกช่องนึงนะหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักหน้าค่าตาผมอยู่แล้วนะครับบิวผู้จัดการฝ่ายขายนะหรือว่าบิววีออสมือสองนั่นเองนะครับจริงๆผมก็มีช่องวีออสแยกไว้อีกหนึ่งช่องนะครับจะรวบรวมวีออสของบริษัทเพชรยนต์ไว้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปสตาร์ทเครื่องดูภายในแล้วก็เดี๋ยวจะออกมาต่อให้ที่ห้องเครื่องดูโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันว่า เดิมเป็นยังไงน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับจริงไหมนะครับเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับตอนนี้น้องๆเด็กๆก็เริ่มจะมาปิดรถกันแล้วนะครับเริ่มเก็บโซนเก็บอะไรกันแล้วเริ่มเย็นแล้วอ่ะเดี๋ยวผมรีบถ่ายให้ดูนะครับขึ้นมาบนตัวรถผมเปิดประตูไว้ด้วยกุญแจเป็นรีโมทดอกไขนะครับเสียบเข้าไปสตาร์ททีเดียวติดอ่ะลองดู โอเคไหมคุณผู้ชมบิดกิ๊กเดียวเองนะครับเครื่องยนต์ติดเปิดประตูไว้ด้วยนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับดูเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรคุณผู้ชม รถปี ยี่สิบ เฉลี่ยการใช้งานปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ สองพัน สามพัน โลเองรถแทบไม่เคยใช้งานเลยนะครับรถแทบไม่เคยใช้งานเลยคุณผู้ชมสภาพแบบกิ๊บกิ๊บพวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กรอบคันเจ็ดใบนะฮะก็จะประกอบด้วยแอร์แบ็กในส่วนของพวงมาลัยใต้เข่าตรงนี้ผมมีอีกหนึ่งใบนี่ใต้เข่านะครับมีแอร์แบ็กอีกหนึ่งใบตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับนี่เสา A นะครับเสา A สองฝั่งเลยนะซ้ายขวาก็เป็นห้าใบแล้วแล้วก็เสา C ด้านหลังนะครับอีกสองใบรวมเป็นทั้งหมดเจ็ดใบกับเลขไมล์เพียงเท่านี้จอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยนะครับรองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay Smart Device Link Bluetooth ได้ต่อมือถือได้ปกติทั่วไปพร้อมกับมีกล้องถอยหลังให้แบบนี้นะครับพร้อมๆเลยครบๆเลยระบบความปลอดภัยแบบแน่นๆ Airbag รอบคันเจ็ดใบอะพี่เหมือน Yaris เลย เอ้ยขออภัย เหมือน Camry เลยนะครับ Airbag เท่า Camry เลยผมมองว่าในขณะรถที่เป็นกลุ่ม B segment Eco Car เนี่ยมันค่อนข้างจะให้ออปชั่นมาเต็มพอสมควรเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันละ Air Auto เรียบร้อยหมดทุกอย่างเกียร์ Auto ซี วี ที แบบเจ็ด Speed นะครับก็มีโหมด S ให้ด้วยนะครับโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับมี Shift Lock ให้โหมดสปอร์ตก็เอาไว้เวลาเราจะเร่งแซงอะไรแบบนี้นะให้รอบเครื่องมันจัดขึ้นเราจะได้ออกตัว ได้ดีขึ้นอะไรกว่าเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับในการลื่นการถลายนะ Traction Control มีมาให้นะครับ Auto Start Stop System มีมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเดิมๆทั้งคันเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงนะหน้าห้องเครื่องเดี๋ยวพี่จะร้องว้าวเลยนะครับว่าโอ้โหคุณบิวรถไมล์เนี่ยของแท้จริงๆนะครับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเนี่ยฝากระโปรงหัวนงหัวน็อตไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวคุณผู้ชมผมเดินเช็คให้เรียบร้อยแล้วรถทุกคันนะที่ผมกล้าเอารีวิวให้ลงช่องเอาง่ายๆพูดกันแบบภาษาบ้านๆผมกล้าแงะให้ดูอ่ะพี่ว่าผมมั่นใจพอไหมเอาแค่นี้เลยดีกว่านะครับถ้าผมหมกเม็ดนะพี่ผมส่งไปให้พี่ดูแต่รูปอะพอแล้วนะครับพี่ไม่ต้องเห็นรถขนาดนี้หรอกอ่ะผมพูดตรงๆถูกไหมพี่หลายที่ทำกันอย่างนั้นจริงไหมบางคนโดนต้มมาโดนอะไรมานะก็มาหาผมนะคุณบิวโหผมไปเจอรถตัวจริงแล้วไม่ใช่เลยจองไปแล้วเสียตังค์จองไปเรียบร้อยแล้วนะ พี่พอพวกนั้นนะเห็นแต่รูปผมอะถ่ายให้พี่ดูทั้งคันแบบนี้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อหน้าห้องเครื่องครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้พี่ๆกันไปครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ อี ครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งจุดสอง ลิตรรหัสเครื่องยนต์เป็น สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะครับปรับจูนเครื่องยนต์มาจากเครื่องยนต์ตัวเดิมตัวแรกเนี่ยเป็น เก้าสิบสอง แรงม้าแล้วนะปรับมาจาก แปดสิบหก แรงม้าก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ เร็วกว่าเดิม เร็วหมายถึงว่าออกตัวดีกว่าเดิมนะครับ อัตราการเร่งเนี่ยดีกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แต่ถ้าให้ไปเทียบกับเนี่ยพวกอัลติสพวก Vios นะมันก็ยังเทียบไม่ได้นะ เพราะว่าม้ามันต่างกันหลายตัวเหลือเกินนะครับ มันก็ยังเทียบไม่ได้ แต่ถามว่าใครประหยัดนะครับ ยาริสประหยัดสุดแล้ว และทนไหมทนครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดูโอเหมือนกัน อะไรที่เป็นโตโยต้าเนี่ยมันทนหมดแหละนะครับสำคัญเลยคันนี้คืออะไรคุณผู้ชมอ่ะให้ดูก่อนอันดับแรกนะครับ ฝากระโปรงครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับ และดูหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชม น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขยับเลย เหลี่ยมคมๆแบบนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับกับรถไมล์แค่ หมื่นหนึ่งพัน โลนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ เบ้าโช้คครับเดิมๆ ไม่เคยโดนแกะโดนแงะ สติกเกอร์มอกติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับ หัวน็อตคานนะเดิมๆเลย หัวน็อตแก้มกิ๊บกิ๊บคุณผู้ชมดูซูมใกล้ๆด้วยนะครับ ไม่มีโดนไขโดนแงะเลยนะครับ หัวน็อตตัวในนอกจากฝุ่นไม่มีอะไรเลยครับ หัวน็อตคมๆสวยๆเลย ดูคานดูโครงสร้างคุณผู้ชมนะ ส่วนโค้งส่วนเว้าไอ้รูที่มันจะต้องกลมก็กลมที่มันจะต้องเหลี่ยมมนก็เหลี่ยมนะครับ ไม่มีบงไม่มีบี้นะเดิมๆทั้งคันแบบนี้ไฟหน้าก็ของแท้ครับไทยโคอิโตะนะครับขยับมาฝั่งนี้ล่ะนี่ ไฟหน้าของแท้ไทยโคอิโตะนะครับคานนะโค้งรับกันปกติเลยน็อตอ่ารูนะครับก็กลมๆเหลี่ยมก็เหลี่ยมนะครับไม่มีบี้ไม่มีเบี้ยวอะไรนะน็อตคานทั้งหลายเดิมๆไม่เคยขยับหมดเลยทุกตัวนะครับเบ้าโช้คเดิมๆอ่าเนี่ยกิ้งๆเลยทุกตัวนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับสวยมากนะฮะฝากพี่ๆตัดสินใจด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาสักคันไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลคุ้มมากสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศติดตั้งอยู่ครบถ้วนฝาเดิมๆฮะ ฝาเดิมๆซีลนะครับเอาเล็บจิกเข้านี่ นะครับมองเห็นไหมคุณผู้ชมมันสีดำอ่ะมองเห็นรอยอยู่นะ นะครับเดิมๆหมดเลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคนที่กำลังมองหานะ ยาริสสักคันไว้ใช้งานนะครับแล้วอยากได้แบบว่ารถไมล์น้อยๆคุณบิวมีไหมคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วพี่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองฟรีดาวน์พี่เอาไปผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย งดงามมากนะครับแล้วดูดิพอไฟลงรถใช่ไหมพี่พอแบบ สีผิวพรรณแบบงามมากสำหรับสีเทาดำนะครับก็ฝากพี่ๆคุณผู้ชมไว้อีกรอบนึงครับกับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูครับเบาะหลังพับได้ครับกับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วเอารถแค่ไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลไปใช้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ดูจนถึงคลิปจนจบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆทุกคันที่ผมนำมารีวิวให้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ